เมื่อวานนี้ อีกหนึ่งเพื่อนสมัยเยาวชนนะครับซนเฮงมินนี่โชว์ฟอร์มกับทางสเปอร์ดีมากนะครับ เปิดบ้านชนะแมนยูไปได้วันนี้ดูฟอร์มของคิมเมียยอกบ้างออกบอลออกขวามา สุพร เปิดเสาไกลเชลเยฟปอง 1-0 ครับได้เลยครับโอ้ได้ประตูแล้วครับประตูแรกของรามิเชลเยฟแล้วน่าจะเรียกความมั่นใจให้เขาได้เลยครับ
โมงสวยจริงๆครับนาทีที่6นะครับบุรีรัมย์นำ 1-0 นะต้องชมคนเปิดคนนี้ด้วยนะครับสุพร บินากาตาโท เปิดน้ำหนักนี่ เข้าที่ตรงนั้นพอดีครับแล้วคนจบอย่างทางเชดาเยฟนี่ก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับ นะครับตูแรกในซีซั่นนี้ของบุรีรัมย์ด้วยนะครับที่แล้วเนี่ยเสมอ 0-0 ดูครับขึ้นเกมแล้วมีช่องตรงนี้พอดีพอดีครับ ไม่ต้องจับนะครับเล็งแล้วขอโค้งเข้ามาตกตรงนี้พอดีครับแล้วก็หม่งย้อยเสียบมุมเข้าไปเลยครับโอ้โห 1-0 ครับบุรีรัมย์นำถือว่าเปิดยอดเยี่ยมเลยครับสุพรดูแล้วก็จังหวะเทคนี่ ขึ้นคนเดียวโล่งๆเลยครับ หลังนี่ก็มาเข้าไม่ทันแล้วนะครับเห็นอีกทีหนึ่งก็หม่งแล้วนะครับศิลาเนี่ย ปิดไม่ทันก็เสร็จเลยครับทาง เชลเยฟครับ 1-0 นะครับ ดีกรีทีมชาติ อาเซอร์ไบจันนะครับ แล้วลุยต่อเลยครับบุรีรัมย์
นิโคลาคาร์โดโซจะจี้เข้ามาสไลด์กว่าไม่ได้บอล2มีเขาสิทธิ์